อุ๊ย ต้นหอมถามตรงแอฟทักษอรตรงตรงเรื่องนนกุลเจอคำตอบพีคกว่า คู่ของนางเอกสาวแอฟทักษอรกับหนุ่มรุ่นน้องนนกุลหรือนนชานนท์สันตินธรกุล ซึ่งมีซีรีส์ที่กำลังจะ on air ให้ได้รับชมกันอย่าง Find Yourself หารักด้วยใจเธอ เป็นเรื่องราวความรักของสาว สามสิบแปด กับเด็กฝึกงานอายุ ยี่สิบสาม ซึ่งปัจจุบัน เอฟ อายุ สี่สิบสาม ปีและนนกุลอายุ ยี่สิบเจ็ด ปีแม้จะเป็นคู่จิ้นที่มีอายุห่างกัน สิบหก ปีแต่บอกเลยว่าเคมีของทั้งคู่นั้นชวนฟินสุดๆล่าสุดก็ถึงเวลาเตรียมลงจอให้แฟนๆได้ชมกันแล้วเมื่อต้นสังกัดประกาศวัน on air หารักด้วยใจเธอ Find Yourself เริ่มตอนแรกวันที่ สิบแปด ธันวาคมนี้ออกอากาศในทุกวันจันทร์อังคารเวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาที ทางช่อง จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า และเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีทางวิวพร้อมออกอากาศพร้อมกันในประเทศจีน รับชมบนแพลตฟอร์มจีน ได้ที่ Tencent Video และ YOUKU ขณะที่พระนางแอร์แฟนนกุลพร้อมใจประกาศข่าวดีกลางโซเชียล ท่ามกลางแฟนๆ และไม่เว้นแม้แต่เพื่อนพ้องคนดังต่างเข้ามาคอมเมนต์รอติดตามกันสุดๆหนึ่งในนั้นคือดีเจต้นหอม ศกุนตลาที่เข้ามาแซวในทันทีว่าในเรื่องได้กับใคร ซึ่งแอปก็ตอบกลับทันทีเช่นกันว่าขึ้นกับได้แปลว่าอะไรคะ อีโมจิแลบลิ้น อีโมจิหัวใจ คำตอบแม่เล่นเอาร้องอุ๊ยกันทั้งโซเชียลเลยทีเดียว